นี่ครับ ผมสั่งซีซ่าสลัดไปนะครับแต่ว่าร้านมันมืดมองไม่เห็นกับ ขาปูยักษ์นะฮะ อันนี้ เขาจะมีขนมปังเป็นบาเก็ตตรงนี้ฮะ เป็นขนมปังหลายๆแบบแล้วก็เนยนะครับแล้วก็ ซีซ่าสลัดจะมี pork chop ครับที่ยังไม่มาต้องใช้เวลานะครับ แต่บรรยากาศดีมากๆครับ สังเกตจากเพลงนะครับแล้วก็นี่ก็คือวิวของร้านไวน์นะครับโดยธรรมชาติของดินเนอร์โรงแรมจะ สลัวมากนะครับเพราะแสงจะน้อยมากก็ได้แค่นี้ครับ แต่อยากให้มาลองกันครับชิลสุดๆครับ ชิลล์เว้ยเฮ้ยครับ